สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดหลังจากที่เรา clearing พื้นที่นะคะ นี่แมคโครก็เพิ่งจะเสร็จเมื่อสักครู่นะคะรถแบ็คโฮกำลังจะกลับเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่เราแบ่งแปลงเป็นแปลงละ 200 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 4,200 บาทค่ะ เราอยู่กันที่คลอง 11 ค่ะตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ เราแบ่งขายแปลงละ 200 ตารางวา ตารางวาละ 4,200 บาทนะคะ นี่ช่วงหน้าแปลงแต่ละแปลงก็ประมาณ 12 เมตรเศษๆนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยมีหลักหมุดชัดเจนทุกแปลงแล้วนะคะ หรือท่านใดอยากจะ เหมายกทั้งแปลงนี้เลยก็ได้นะคะ 2 ไร่ค่ะ แปลงละ 400 ตารางวา 2 โฉนดต่อกันนะคะ รวมกันก็ 800 ตารางวาค่ะ นี่เลย นี่ถ้าเราทำเป็นล็อกล็อกล็อกให้เห็นนะคะ เสาหลักหมุดอยู่ด้านหลังนะเห็นไหม เคลียร์ลิงให้เห็นหลักหมุดด้านท้ายแปลงชัดเจนทุกแปลงแล้วนะคะ นี่ ถ้า2 ไร่ก็1ช่วงเสาไฟนี้เลยนะคะ บรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่เราพามาอัปเดต บรรยากาศหน้าแปลงก็เป็นวิวท้องทุ่งนาแบบนี้นะคะ ถนนถ้าออกทางฝั่งนี้ก็ออกไปคลอง10ได้ ถ้าออกทางนี้นะคะ ก็ไป คลอง 11นะคะ ห่างจากถนน เลียบคลอง 11 เข้ามาจาก ปากซอยมาถึงตรงนี้ก็ 800 เมตรเศษๆนะคะ บรรยากาศล่าสุดนะคะ ท่านใดชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ รายละเอียดเบื้องต้นอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ